สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับเป็นชุดหูฟัง bluetooth นะครับราคาถูกคุณภาพดีเดี๋ยวมาแกะดูกันเลย รุ่นรุ่นนี้นะครับไม่มีกล่องมาให้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นซองแพ็กเกจมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้างานจีนนะครับ มีคู่มือภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาจีนหนึ่งแผ่น มีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นเป็นหัวแบบไมโคร ยู เอส บี นะครับ มาดูนะครับภายนอก นะครับก็ไม่มี สกรีน ยี่ห้อใดๆนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่ตัวนี้มันมีชื่ออยู่นะครับชื่อของมันก็คือ TWS หรือว่า ที เอส ดับเบิลยู นะครับแต่ผมจะไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ คลื่นไวเลสนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับตัวนี้นะครับ ระยะในการเชื่อมต่อนะครับ สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับท่านผู้ชม มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับไม่ได้สกรีน ยี่ห้อมาให้นะครับท่านผู้ชม เปิดดูภายในนะครับก็จะเป็น หูฟังนะครับสองชิ้นนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับท่านผู้ชม วัสดุก็เหมาะสมกับราคานะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ เวลาชาร์จนะครับท่านผู้ชมจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ พลาสติกนะครับท่านผู้ชม ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็น รูไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับหูฟังนะครับ รุ่นนี้นะครับราคานะครับที่ได้มานะครับท่านผู้ชมราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับเก้าสิบเก้าบาท ก็คือจะต้องใช้โค้ดส่งฟรีด้วยนะครับท่านผู้ชมเก็บโค้ดส่งฟรีเอานะครับ เก้าสิบเก้าบาทนะครับก็คือรวมค่าส่งแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการใช้โค้ดส่งฟรีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทดสอบลองเชื่อมต่อฟังดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่บลูทูธนะครับทำการค้นหาสัญญาณบลูทูธได้เลยนะครับท่านผู้ชม ตัวบลูทูธนะครับก็ชื่อนะครับ TWS นะครับท่านผู้ชม ห้าจุดหนึ่ง นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ กดจับคู่นะครับท่านผู้ชม อ่าจับคู่แล้วนะครับที่หูฟังนะครับก็จะอ่ามีเสียงนะครับคำว่า connect นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับเวลาเชื่อมต่อนะครับหูฟังทั้งสองข้างนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับนำหูฟังทั้งสองข้างนะครับเข้าหากันแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม จะทำการเชื่อมต่อบลูทูธโดยอัตโนมัติเลยนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบฟังข้างเดียวดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับท่านผู้ชมที่ผมได้ทดสอบนะครับ ฟังดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่เลวร้ายนะครับท่านผู้ชมก็เสียงที่ออกมานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเสียงนุ่มนะครับเบสก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม พูดง่ายๆเลยนะครับว่าคุณภาพนะครับเกินราคาแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับผมก็จะแปะลิงก์สินค้าไว้นะครับ ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีระดับแบตเตอรี่ของหูฟังบอกอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือเต็มเปี้ยเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นสี่ขีดอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเหมาะสมกับราคานะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นงานจีนนะครับตัวนี้นะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ นะครับไม่ขี้เหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะใส่ ออกกำลังกายก็ได้นะครับ ขี่รถฟังเพลงก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับดูเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ